สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H เบลล่ารานีรับยังทำใจไม่ได้สูญเสียคุณพ่อเผย เวียส่งข้อความให้กำลังใจ อนันดาโว รักสาวนอกวงการ happy รับอยากเห็นหน้าแฟนใหม่โดนัท คุยกับเบนซ์ AF12 กับความพร้อมใน True Move H Present AF Virgin Fin Concert และข่าวฮอตอื่นๆในบันเทิงพลาซ่า
ยังไงเนี่ยเจยังไงเนี่ย
ยังไง อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่า
บันเทิงพลาซ่า
ช่วงเย็นนะฮะ 17:30 น.นะฮะวันนี้เราเจอกัน
ถูกต้องแล้วครับวันนี้ก็จะมีเรื่องราวมีข่าวพิเศษพิเศษมาฝากกันเหมือนเดิมนะพี่เอก
ใช่แล้วนะฮะโอ้ยคุณผู้ชม
ครับผม ฮะ
เมื่อกี้เห็นภาพล่าสุดมา เมสซี่เจกับเมพิชญ์นาฏ
โลกเราไม่ยุติธรรม ทำไมพ่อไม่ให้เตะบอลตั้งแต่เด็กเนี่ย
<laughs> ยุติธรรม
เหรอ
เพราะเมสซี่เจเขาเป็นคนนิสัยดีน่ารัก
ก็จริงก็จริง
วาทะเขาเนี่ยเป็นโอ้โหเป็นเลิศนะฮะ
ได้เห็นช่วงนี้เนี่ยกำลังฮอตมากนะกีฬาทุกคนโดยเฉพาะนักบอลนะ
ถูกต้องนักบอลนี่แฟนสวยๆเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ครับผม จริงเลยครับพี่เอกครับ
ช่วงนี้กีฬาของประเทศไทยของเรานักกีฬาของประเทศไทยเราบูมมากไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอล
บูมมากบูมมากใช่ครับ มีกอล์ฟมีโหหลายอย่างแบดมินตันก็ด้วย
เยอะแยะ ใช่แล้วนะฮะอ่ะเริ่มต้นเลยข่าวแรกเลยนะฮะข่าวของแหมดาราสาวสุดเซ็กซี่คุณเมย์พิชญ์นาฏนะฮะที่หลายคนนี่จับตามองในเรื่องสถานะกับเมสซี่เจนะฮะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยชอบแซวกันคุณผู้ชมแซวกันผ่านอินสตาแกรมไงทำไมฉันแซวกับซันนี่ตลอดไม่เห็นเคยเป็นจริงสักที
ครับ ครับ คนไม่เชื่อไง
<laughs> เนี่ย แซวกันไปแซวกันมาแซวกันไปแซวกันมาหลายคนก็สงสัยในสถานะเอ้ยตกลงเป็นอะไรกัน
แล้วมันแบบข้อความมันชวนคิดไงพี่เอก
ล่าสุดเมสซี่เจเนี่ยออกมายอมรับแล้วผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะฮะว่าได้กำลังคบหาดูใจ
ฮะ ครับ
กับเมพิชญ์นาฏนั่นคือเรื่องจริงโอ้ยตายแล้ว
ไอ้เจ <laughs> ยังไงเนี่ย
เม เธอได้นักฟุตบอลแล้ว
ครับผม
นะฮะส่วนทางด้านฝ่ายหญิงนะฮะก็น่ารักนะฮะเมย์เขาก็ได้โพสต์รูปนะฮะ
ครับ
คู่กับตุ๊กตาลิงพร้อมกับแคปชั่นนะฮะ Good night รูปหัวใจนะฮะโดยมีเพลงแพ้ใจนะฮะ
ไอ้ยะ
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็ยังทำให้ฉันหลงบอกมาเลยตามตรง
เลยตามตรงเป็นเรื่องจริงหรือฉันพา
ในเรื่องจริงหรือฉันเพ้อตายแล้วเธอไม่ได้เผลอเธอคือเรื่องจริง
เฮ้ยถึงขนาดเขียนอย่างนี้เลยเหรอเจ๊
ก็ใช่สิตอนนี้นะฮะตอนนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริงนะฮะนี่คือเมย์ที่เขาโพสต์ไว้ตามเพลงเลยโดยแท็กเมสซี่เจด้วยส่วนสาวเมย์จะออกมาเปิดใจเรื่องนี้เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะก็ต้องติดตามเวลาที่มีงานอีเวนต์รับรองว่าสื่อมวลชนนี้ต้องไปประโคมข่าวกับเธอแน่นอนอ่ะก็เป็นข่าวน่ายินดีของคู่นี้นะฮะแหมเราไม่มีเสียงสัมภาษณ์เสียดายมากเลย
ครับ ไอ้ยะ ครับผม ฮะ เจ๊ไม่คิดว่าจะเข้าไปลุยในแคมป์ฟุตบอลบ้างเหรอครับ ฮะ เอ้าทรงดีๆทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> กลัวโดน ไม่โซยดีกลัวโดนกระทืบออกมา
<laughs> เดี๋ยวเขาน่ารักทุกคนใครจะมาทำเจ๊เรา
แข้งเขาทีละคนนี้นะโอ้โหโดนเข้าไปเนี่ยคอหัก
ถ้าเราไม่ทำเขาเขาก็ไม่ทำเราหรอก
เราจะทำเขาไง
โอเคอ่ะงั้นมากันที่ข่าวต่อไปดีกว่าสำหรับข่าวของเมย์และก็เมสซี่เจเนี่ยต้องรอติดตามนะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับส่วนข่าวต่อไปนี่เป็นข่าวของนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกากันบ้าง
อ่ะยังไงใหม่ทำไม
มีเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้วครับเจ๊ครับก็คือต้องเคลียร์ออกมาทุกวันเลยนะฮะข่าวเยอะมากคือช่วงนี้ดังไงกระแสก็เลยเยอะล่าสุดสาวใหม่เนี่ยไปออกงานอีเวนท์ที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งจริงในงานเนี่ยจะต้องออกงานร่วมกับนางเอกรุ่นพี่ก็คือคุณชมพู่อารยา
อ้าวหรือ
แต่อีกฝ่ายครับ cancel นะครับไม่ได้มาร่วมงานนะฮะทำหลายๆคนโยงว่าเอ๊ะสาวชมไม่อยากเจอคุณใหม่หรือเปล่า <laughs> คือ cancel กระทันหันด้วยนะ
cancel กระทันหันด้วย
cancel กระทันหันอันนี้ต้องจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
cancel ไม่น่าจะต้องจ่าย
เคลียร์กันเองอันนี้ไปเคลียร์กันเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยสาวใหม่ยังออกมาชี้แจงกรณีที่ลงรูปพร้อมแท็กขอบคุณแบรนด์เสื้อผ้าใน IG แบบรัวๆนะครับก็ถูกคนเมาว่าตั้งใจประชดหรือเปล่า โพสแท็กครั้งเดียวก็พอแต่แท็กรัวๆนี่มันเกินไปไอ้ครั้นจะไม่แท็กก็ไม่แท็กเลย
โอ้ตายแล้ว
อะไรอย่างนี้
จะว่าอยู่ยากแล้วนะ
สองประเด็นแล้วนะ
ต้อง strong นะ
ต้อง strong เป็นกำลังใจให้ใหม่นะครับส่วนประเด็นที่ 3 หัวใจเนี่ย
จะเป็นกำลังใจให้เขาทำไม
เป็นกำลังใจให้กับสาวสวยทุกคนนะครับ ส่วนเรื่องหัวใจก็ถูกจับตามองว่ากำลังกิ๊กกักนะครับกับคุณต่อยต้อยต่อยต้อยคุณต่อยครับลูกชายของคุณหญิงต้นหม่อมหลวงปิยพัฒน์ภิรมย์ภักดีนะครับหลังสาวใหม่เนี่ยไปร่วมงานเปิดตัวทีมแข่งรถแถมที่พิเศษก็คือคุณหญิงต้นเนี่ยแท็กชื่อสาวใหม่นะฮะที่ตัวลูกชายใน IG ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่น่าแท็กชื่อไง
อาจจะไม่มีอะไรก็ได้เพราะว่าคุณหญิงต้นเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นผู้จัดละครด้วยแล้วก็สาวใหม่เล่นไง
ก็เลยรู้จักกันอยู่แล้วอย่างนี้นะครับอ่ะถ้าพี่เอกกี้เคลียร์แบบนี้ก็ดีไป
ถ้าไม่รู้
ก็ไม่แน่อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเป็นไปได้นะครับ
ต้องให้ใหม่จะตอบตรงนี้นะฮะ
สามประเด็นเลยนะครับสาวใหม่เชิญครับ
ไปร่วมงานเพราะว่า คุณหญิงต้นจริงๆค่ะคุณหญิงต้นเชิญไปค่ะแล้วเราเองก็ ดีใจที่ได้รับเชิญ
เกรงใจไหม
อันนี้ก็ยังประเด็นนี้ยังงงๆอยู่เหมือนกันค่ะยังเพิ่งมาถามเมื่อกี้อะค่ะ
ว่าวันนี้งานวันนี้หรือว่าพี่ชมพู่จะมาด้วยไม่ได้มาเราจะทราบไหม
ได้สำหรับใหม่เองใหม่มาวันนี้ใหม่ ก็ทราบพร้อมกับทุกคนเลยค่ะพร้อมทุกคนบนเวทีเลยค่ะใช่ ใช่ทราบบนเวทีเมื่อกี้ ที่บอกว่าติดงานอะไรเงี้ยค่ะได้ทราบเมื่อกี้เอง
ไม่ได้มีแจ้งล่วงหน้า
อ๋อสำหรับตัวของใหม่มาทำงานนะคะใหม่ พอ มีคนจ้างมาแล้วก็มาทำหน้าที่ของเราค่ะ <laughs> เท่านั้นเอง
ที่เกิด drama ที่กับเมืองคานเรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็คือมีคนสังเกตว่าเอ๊ะใหม่ก็แท็ก รัวๆๆๆการประชดหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะอย่าคิดอย่างนั้นอย่าคิดอย่างนั้นเพราะใหม่ก็คือ เขาเรียกว่าใหม่ก็แท็กอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ก่อนหน้าใหม่ก็แท็กอยู่แล้วค่ะใช่
คนก็สังเกตว่าเอ๊ะมันแท็กมาก
<laughs> หมายว่าคนอาจจะแบบ พอมันมีประเด็นอะไรเงี้ยคนอาจจะจับตามองเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยใหม่ก็ แท็กอย่างนี้อยู่แล้วค่ะแท็กคนรู้จักอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เราต้องระวังเหมือนประชดเลย
ไม่ประชดมันไม่ใช่นิสัยของใหม่เลย
เขาจะไปประชดทำไมเนอะ
ครับผม
เขาก็แท็กขอบคุณนี่แหละคือหลายคนที่แบบบางทีเราคิด คิดกับใหม่แบบ
ไม่
ไม่ดีไปแล้วอะคิดลบไปแล้วเนี่ยบางทีทำอะไรก็ผิดไปหมด
คิดลบอ่ะ จริงครับทำอะไรก็ผิดไปหมดจริง
อ่ะใหม่เราก็ตั้งใจทำในสิ่งของเราต่อไปนะฮะในเรื่องของงานของเราต่อไปแล้วกันเนาะใหม่เนาะ
ๆครับผม ถูกต้องแล้วครับ
อ่ะไปต่อกันอีกข่าวหนึ่งนะฮะเป็นข่าวของสาวเบลล่ารานีนะฮะก็
ครับผม
สูญเสียคุณพ่อในช่วงเดือนพฤษภาคมไปนะฮะคุณพ่ออาโนนะฮะด้วยโรคมะเร็งนะครับก็ยังคงเสียใจอยู่นะสำหรับเบลล่านะฮะ
ยังใหม่ๆอยู่เลยนะเพิ่งเดือนเดียวครับ
ใช่แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเบลล่าก็บอกว่าก็มีเวลาดูแลคุณแม่มากขึ้น
ครับผม
นะครับส่วนเรื่องที่มีภาพหลุดนะฮะที่เบลล่าเนี่ยไปทานข้าวกับหนุ่มเวียนะฮะหลายคนก็เลยบอกทั้งคู่เนี่ยกลับมาสนิทสนมกันเหมือนเดิมหรือเปล่าความสัมพันธ์เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้หลายคนก็จับตามองเวียกับเบลล่า
ครับ จริงๆถ้าใช้คำว่าภาพหลุดต้องโปนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยถือว่าเขาเปิดเผยไม่ได้มีอะไรสบายๆนะ
อ๋อ ภาพหลุด เธอคิดได้เนอะ ฉันไม่เห็นคิดถึงภาพหลุดกันเป็นภาพโป๊เลย
ภาพหลุดมันต้อง
ภาพหลุดไปทานข้าวด้วยกัน
มันไม่ต้องหลุดก็ได้ไง
ปาปารัสซี่แล้วกันภาพจากปาปารัสซี่นะฮะอ่ะยังไงฮะกับหนุ่มเวียยังสนิทกันอยู่หรือเปล่าแล้วตอนนี้มีเวลาดูแลคุณแม่ด้วยใช่ไหมฮะอ่ะเบลล่าเชิญค่ะ
โอเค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 
เห็นแล้วเห็นแล้วค่ะที่เป็นแบบผ่านกระจก <chuckles> ใช่ไหมค่ะ ใช่น่าจะปีเป็นปี
ปีแล้วเหรอ
ก็สำหรับเบลก็ยังเหมือนเดิมค่ะอืม ใช่ค่ะ
หมายความว่าไม่ได้คุยกันบ่อยเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมครับคุณเบล
ก็อย่างช่วงนี้ก็จะน้อยหน่อยเนาะเพราะว่าก็ยังแบบ
เออ
มีเรื่องอะไรอย่างงี้ทำงานอยู่กับคุณแม่อย่างเงี้ยจะแบบให้เวลากับครอบครัวค่อนข้างเยอะหน่อยช่วงนี้
ตอนนี้เรียกว่าเราก็ค่อนข้างจะเข้มแข็งขึ้นเยอะแล้ว
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีแบบคุณแม่ที่ก็ต้องดูแลตอนนี้ก็ อยู่กัน2คนแล้วแต่ก็มีแบบมีญาติๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางฝั่งคุณแม่จะมาแบบคอยแวะเวียนมาอะไรแบบนี้พยายามแบบมองในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ ก็ดีแล้วท่านจะได้ไม่ต้องแบบทรมานอะไรแบบนี้ <chuckles> ค่ะ
ได้กำลังใจจากไหน
ก็เยอะมากค่ะก็มีทั้งเพื่อนๆพี่ๆมีผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทั้งที่มางานแล้วก็ไม่ได้มาด้วยก็ส่งข้อความส่งกำลังใจมาให้ในแบบช่องทางอื่นๆแฟนคลับอะไรอย่างงี้ก็มีขอบคุณทุกคนมากๆ
เนอะเป็นกำลังใจเบลล่าด้วยนะฮะ
ใช่ครับจริงๆรูปเป็นรูปเก่าเอามาเล่าใหม่นะครับไม่ได้มีอะไรช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะเนื่องจากอย่างที่พี่เอกกี้บอกช่วงนี้ก็ต้องการเวลาอยู่กับครอบครัวนะครับ
ใช่ ครับผม
ครับผมเราไปต่อกันดีกว่านะครับเมื่อกี้ก็เป็นข่าวเศร้าไปนะฮะตอนนี้เรามาที่ข่าวของ จะบอกว่าลูกก็ไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นน้องที่คาดหวังว่าจะมาเป็นมากกว่านั้นสำหรับพี่เอกกี้
ใครอ่ะ
น้องต่อธนาภพไงเรา
บ้าเหรอเขามีแฟน
เคยแคร์ด้วยเหรอ
แคร์สิเรื่องนี้ต้องแคร์โอ๊ยดูดิเดี๋ยวนี้ร้องเพลงเหรอ
โอเค เพราะครับ เอาก็ต้องมีบ้าง
งานร้องเพลงเหรอลูก
ครับ มีใครบ้างเมื่อกี้มี3คนเนี่ย
มีเจมส์ไง
น่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะ
นอกนั้นเลยแล้วก็มี
นี่ไงแฟนเขานี่กำลังมีข่าวอยู่ตอนนี้นี่ก็คือน้องมีนชุติมาน่ารักดีเนาะ
อุ้ยหน้าเขาก็เหมือนกันนะ
เขาบอกคนเป็นแฟนกันน่าจะคล้ายกันนะเขาบอกว่าน้องมีนคนนี้นี่แหละคุณผู้ชมครับตามเฝ้าดูแลไม่ห่างนะฮะ
ตีหมวยตีหมวยเนาะ เป็นฉันฉันก็เฝ้า
<laughs> ใช่
เป็นฉันจะใส่ถุงเท้าให้เลย
เดี๋ยวนั้นก็เกินไปยิ่งถ้ารู้ว่าอีเจจับตาเดี๋ยวผมจะเฝ้าให้ใกล้เลย
เป็นฉันจะใกล้ชิดให้มากที่สุด
ควรจะว่าแฟนหลอกไงซึ่งเจ้าตัวเนี่ย คือหนุ่มต่อนะครับออกโรงบอกว่าไม่จริงไม่ได้ตามติดขนาดนั้นหรอกพี่แต่แวะมาหาบ้างก็มาอังบ้าง <laughs> ไม่ได้เจอ
เป็นฉันนั้นเช็คเกาะเป็นชัตเตอร์กุฏิวิญญาณ
ครับผม
จะขี่บน
ว่าเดินขี่คออย่างนี้เลยเหรอ
ต่อจะไปไหนต่อทำงานที่ไหน
ครับผมเลิกเนี่ยเลิกอย่างเงี้ยงานนี้ก็ไม่รู้ว่ากลัวแฟนคลับแอนตี้หรือเปล่าว่าแฟนคลับหนุ่มต่อเขาเยอะด้วยแล้วถ้ามารู้ว่ามีสาวๆมาตามติดเยอะขนาดนี้เนี่ยจะรู้สึกว่า แกจะมาอะไรเยอะกับพี่ต่อขนาดนั้นล่ะ จะเยอะอะไรเบอร์นั้น
อะไร
อะไรแบบนี้
เย็นๆนะฮะ
นะครับแถมหนุ่มต่อเนี่ยยังออกการเขินนะฮะหลังมีคนตาดีว่าเห็นใส่แหวนเป็นตัว MT มีนต่ออย่างนี้
ต่อ คงใช่แหละ
เป็น ET ได้ไหม
ไม่ได้ ET ดูน่าเกลียด
โอเค
เอกกี้ต่อกันแค่ชื่อก็ต่อก็เลิกแล้วล่ะ
และยังไม่หมดนะครับมีคนนะฮะแซวว่าอัปเดตเรื่องราวนะครับถามถึงเพื่อนสุดซีด้วยนะครับ
พี่พัชราใช่ไหมกับคุณน้องนท
ก็ล่าสุด
เมื่อกี้เห็นภาพแล้ว
นทน้ำตาไหลเลย
ก็ใช่สิแล้วก็ล่าสุด
เขาเพิ่งเลิกกันไปเร็วๆนี้
เลิกกันประมาณห่างกันสักพักแล้ว
โอ้โห
สิคือแผลกำลังหมาดๆอ่ะ
หนุ่มพีชจะมีมาปรึกษาอะไรบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามมาดูเนาะ
แล้วก็รายการทำภาพออกมานะเป็นรูปหัวใจ
เรื่องของคนสองคนอ่ะบางครั้งคือ เราก็ได้แต่รู้สึกว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังอ่อนแอก็ขอให้ก้าวผ่านมันไปผมคุยกับพี่พีทเรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะว่าสนิทกันแต่ว่า คือ เราจะมีเรื่องส่วนตัวในเลเวลหนึ่งที่เราคุยกันแต่ถ้าถามว่าในเรื่องความรักเนี่ยเราปรึกษากันขนาดนั้นไหมคือ
ให้ผมไปหน้าเหมือนเขาอีก
คงไม่ขนาดนั้นมากกว่า
เห็นใจแหวน MT มีนต่อหรือเปล่าเลย
ใส่มาน่าจะเป็นปีแล้ว
เป็นแหวนยังไงคะ
มันเป็นเหมือนของเป็นของขวัญมากกว่าของขวัญที่ผมได้มา
เรียกว่าเป็นแหวนแทนใจได้ไหมคะ
โอ้ยไม่ ก็เป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งครับผม
แบบว่าแฟนคลับแบบเอ๊ะทำไมต้องมาเฝ้าทำไมต้องมาตามอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่เป็นน่ารัก
โอ้ นี่ทีหลังนะเอาช่วงบรรยากาศที่ต้องต่อหรือว่าหนุ่มๆเนี่ยเขาร้องเพลงให้ฟังบ้างจะได้รู้ว่าเพี้ยนตรงไหนไม่เพี้ยนตรงไหน
จริงๆเนี่ยส่งมาไลน์ส่วนตัวเชเขาเลยก็ได้
อยากรู้รับงานร้องเพลงนั่นเนอะรับงานร้องเพลงแล้วเนาะเด็กๆ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเคยฟังเขาร้อง
เป็นไง
ใช้ได้นะ
เพี้ยนมา
ไม่ค่อยเท่าไหร่เราใช้ได้
โอเคอ่ะนั่นคือข่าวน้องต่อไปต่อที่ข่าวหนึ่งของน้องนิวชัยพลบ้าง
เต็มคำมากคนนี้
ล่าสุดมีข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะออกจากต้นสังกัด
เอาล่ะฮะ
Exact หรือเปล่า
จุดที่ปั้นเขาเลยนะ
เพราะว่ารับอยู่กับ Exact มา 8 ปีแล้วนะฮะแล้วก็แถมว่ามีหลายๆค่ายเนี่ยนะฮะติดต่อน้องนิวชัยพลมาร่วมงาน
8 ปีแล้วเหรอ
อยู่กับ Exact มา 8 ปีแล้วนะฮะแล้วก็มีหลายค่ายเนี่ยพอได้ยินข่าวเนี่ยอุ้ยแต่ละเชิญติดต่อน้องนิวมาเล่นละครหน่อย
เอาใครก็ต้องอยากได้สิ
เพราะว่าเขาก็หุ่นแซ่บหน้าตาก็ดีฝีไม้ลายมือ
แล้วใน MV ของพี่ป้างเนี่ยเราเห็นเลยว่ามาเต็มคำ
มีความเซ็กซี่ ฝีไม้ลายมือใช่ไหม
ฝีไม้ลายมือเห็นแล้ว
มาเต็มคำ
ฝีมือก็เต็มๆเลยนะฮะ
<laughs> แล้วก็ล่าสุดนะฮะโอ้ยเห็นไหมฉันก็เลยงงตามเธอเลย
ครับ ขอโทษขอโทษขอโทษ
นะฮะหนุ่มนิวชัยพลของเรานะฮะอย่างที่บอกว่าถูกทาบทามจากหลายค่ายใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
งานนี้ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้จะต่อสัญญากับ Exact หรือว่าอยากจะเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์อิสระหรือเปล่านะฮะแล้วก็ล่าสุดมีข่าวมาว่านะฮะถูกน้องแกงส้มนะครับธนทัศน์
ครับ ครับ
ปาดหน้าเค้กนะฮะเสียบละครแทน
อ้าวเหรอ
นะฮะเพราะก่อนหน้านี้มีชื่อของน้องนิวเนี่ยโปรโมทอยู่ในละครแต่ล่าสุดไม่มีแล้วนะฮะเป็นน้องแกงส้มแทนอ้าว
ครับ เอาว่าจะได้เล่น นี่ แกงส้มทำอย่างนี้บอกรักนะนิว
<laughs> แกงส้มบอกแกงส้มไม่รู้เรื่องนะเว้ย แกงส้มจะรู้เนี่ยทุกอย่างมาอยู่ที่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนิวมาตอบสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะตรง
<laughs> จริงจริงจริง ครับผม
นี้เป็นอันที่ผมยังไม่แน่ใจครับต้องถามเรื่องผู้ใหญ่ครับเพราะว่าผมก็งงๆเหมือนกันเพราะว่า
นี้
ผมเพิ่งมาทราบว่าต้องเล่นจริงๆก็เมื่อโปรโมทแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะมีการเข้าใจผิดกันพอสมควรอะไรเงี้ยครับต้องคุยกับผู้ใหญ่ดูด้วย
เรื่อง
ล่าสุดเลยค่ะว่าหมดสัญญากับ Exact เรียบร้อยแล้ว
ค่ะหมดสัญญากับ Exact
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังมีสัญญาอยู่ครับหมดปลายปีนี้ครับก็ยังต้องคุยกับผู้ใหญ่อยู่ครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเหมือนกันมันอยู่ เหมือนเขาเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อเหรอประมาณนั้นอะไรก็อย่างที่ว่าต้องเข้าไปคุยก่อนว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงมีค่ายอื่นติดต่อไหมก็มีครับมีครับมีเหมือนกันผมก็ได้ฟังข่าวเหมือนกันมีหลายคนมาถามเหมือนกันหลายๆช่องก็ติดต่อเข้ามาครับ
หรือว่าอย่างนี้เรามีแนวโน้มจะเป็นนักแสดงอิสระไหมครับนิวอาจจะไม่อยู่กับใครเลยอะไรอย่างนี้
ก็ ยังตอบไม่ได้เหมือนกันอย่างที่บอกว่าเราขอดูรายละเอียดอื่นๆมากกว่าเพราะว่ามีทางผู้ใหญ่ทางพี่ที่ Exact ที่ดูคิวหรือว่าแม้แต่พี่ผู้ใหญ่ทุกๆคนก็ช่วยให้คำปรึกษาอยู่ครับ
อ่ะก็ต้องดูอนาคตต่อไปเพราะว่านิวเขายังมีสัญญาอยู่กับ
ครับผม
Exact นะฮะถึงปลายปีใช่แล้วนะฮะ
ถึงสิ้นปีใช่ไหมฮะ ครับผม
อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มที่นักแสดงที่มีความสามารถมากที่ชอบน้องนิว
<laughs> แต่มีอีกหนึ่งหนุ่มครับที่ช่วงหน้าเนี่ยเขาจะมาโฟนอินกับเรา
ครับ
หล่อเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือหนุ่มเบนซ์ AF12 นั่นเองเขาจะไปเป็นตัวแทนนะครับในคอนเสิร์ต AF Virgin Fin Concert
ถูกต้องแล้วนะฮะจะมาพูดคุยถึงความคืบหน้าหน่อยว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยซุ่มซ้อมไปถึงไหนมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะฮะแต่ว่าช่วงนี้เราปิดเบรกด้วยนะฮะรวบรวมนะฮะข่าวบันเทิงจากศิลปินมากมายในบันเทิงพลาซ่าจ้ะ
ครับผม ครับ มีใครบ้างไปดูกันครับ
อนันดาเอเวอริงแฮม
ไอ้ตอบให้เลยเหรอ
อนันดาเอเวอริงแฮมโวความรักกับสาวนอกวงการสุด happy แต่ยังไม่พร้อมเปิดตัว ลั่นไม่รู้โดนัทเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ รับอยากเห็นหน้า ทัพทีมอัญญรินไม่รู้ถูกผู้ใหญ่ต้นสังกัดสั่งห้ามประกบคู่พระเอกตัวท็อปของช่อง ลั่นไม่น้อยใจ เชื่อไม่เป็นความจริง ปัดเป็นเจ๊ดันนักแสดงหน้าใหม่เข้าวงการ พอสรันฟุ้งรักเกรซ happy ยกสถานะคนพิเศษ เขินลงรูปคู่ในอินสตาแกรมที ไม่ขอพูดถึงกิฟต์ออลลี หลังเคยซดเกาเหลาชามโต ยิปซีกิรติปัดมีปัญหากับยิปโซ รับงงข่าวสองพี่น้องแตกคอ ยืนยันความสัมพันธ์ยังดี แจ้งไม่ได้ไปร่วมทริปครอบครัว เพราะเวลาว่างไม่ตรงกัน โกตีเผยวางแผนแต่งงานกับกวางแฟนสาวนอกวงการอีก 2 ปี แต่ยังไม่ระบุวันและเดือนที่แน่นอน ลั่นหลังแต่งงานพร้อมมีลูกทันที
โอ้โห
กลับมานะฮะบันเทิงพลาซ่าในช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีโฟนอินนะฮะกับน้องเบนซ์
ครับ
AF12 นะฮะ
ใช่ครับ
เป็นตัวแทนจากคู่จิ้นนะฮะคอนเสิร์ตสุดฟิน True Move H Present AF Virgin Fin Concert นะครับตอนนี้เบนซ์อยู่ในสายกับเราแล้วนะฮะสวัสดีครับเบนซ์
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับพี่โบั
สวัสดีคร บขอต้อนรับเข้าสู่บันเทิงพลาซ่านะครับเบนซ์ก่อนอื่น
ครับ
ใช่
เวลามีน้อยเราถามเลยดีกว่าคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้ว 18 มิถุนายนนี้เตรียมความพร้อม
ถูกต้อง
ครับ
ไปถึงไหนแล้วครับ
ความพร้อมตอนนี้คือ เกือบ 100%แล้วครับผมเหลืออีกนิดเดียวเอง
ครับ
ตอนนี้ทุกคู่ก็เอาไม้เด็ดออกมาซ้อมกันอย่างเต็มที่แล้วครับ
เรียกว่าไม่ยอมกันแน่นอน
ครับเรียกว่าไม่ยั้งแน่นอนนะฮะ
ถูกต้องครับ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรฟินๆจิ้นๆของทั้ง4คู่
ความจิ้นความฟินเหรอพี่ก็คงมีแหละครับผมแต่ก็จะมีใน
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนละสไตล์กันแต่ในแต่ละคู่เงี้ยครับก็มีไม้เด็ดของแต่ละคู่เขาแอบซุ่มซ้อมกันมาไม่ให้เห็นกันเลยฮะ
ครับ
อ่ะคู่เราดีกว่าเนาะ
อ่ะแล้ว ครูเบนน่ะครูเบนน่ะ
คู่เราล่ะคู่เรา
คู่เบนซ์เหรอจริงๆมันมีคอนเซปต์อยู่แล้วถ้าเป็นคู่เบนซ์เนี่ยคู่เบนซ์กับมาริวเนี่ย ก็ตามคอนเซปต์เลยคือเป็นคู่ซนครับเพราะว่าเราทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ที่เด็กที่สุดก็จะมีความซนมีความเกรียนอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่ะ
ครับแอบถามเผื่อแฟนๆจะมีแบบให้ฟินถึงขนาดแบบถอดเสื้ออะไรอย่างงี้ไหม
ก็
บ้า
อันนี้
ถอดเสื้อมัน
มี plan เอาไว้มี plan เอาไว้แล้ว
ถอดเสื้อได้ยังไงมันไม่ดีถอดเกงมีมะ
อ๋อ เดี๋ยวโอ้โหแล้วแถวหลังเนี่ยวิ่งกูกันมาหมดเลยนะ
ถอดกางเกงไม่ดีสิพี่
อะไรนะอะไรนะ
ถอดกางเกงไม่ดีสิพี่ถอดเสื้อดีแล้ว
เดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวที่แล้วถ้ามีเสื้อก็เสื้อพอนะครับผมเสื้อก็พอเสื้อก็พอ
เสื้อก็พอนะ นอกจากคอนเสิร์ตแล้วนะฮะถามถึงกระแสตอบรับนะฮะการเล่นซีรีส์
ครับ อ๋อ
เกาะคนกล้าเกมล่าฝัน
อ๋อ
ครับ
หน่อย
ครับก็กระแสตอบรับก็ถือว่าดีเลยนะครับผมเพราะว่าเห็นพวกพี่ๆแฟนคลับเนี่ยเขามีแบบว่าแคปในเขาเรียกอะไรอะแคปภาพเอาไว้ในแต่ละตอนแต่ละตอนเงี้ยมาคุยมาเล่นกันตลอดเวลาใน
ครับ
ครับ
ทวิตเตอร์เลยก็ดีครับ
ครับผมแล้วไปเล่นแสดงครั้งแรกนี่เป็นยังไงบ้างเบนซ์ตื่นเต้นหรือว่ามีใครให้คำปรึกษายังไงบ้าง
จริงๆก็มีตื่นเต้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยแล้วก็เรื่องแรกก็คือหินเลยออกไป
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
กลางป่ากลางเขาเลยอย่างเงี้ยพี่
อืม
<laughs> location โหดมากเหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่ครับแต่ก็มีแบบมีครูเบลกับครูวุ้นเป็น
ครับ
acting coach ให้ครับก็
อืม
สบายใจได้
ผ่านไปได้ด้วยดี
ระดับเยอะเลยฮะ
เนอะช่วงนี้คือเบนนี่งานเยอะเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่มันจะเกิดขึ้นมีซีรีส์
อืม
ครับ
นี้อีกเห็นบอกว่ามีซิงเกิลคู่กับมาริวด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นซิงเกิลชื่อว่าไม่ใช่เพราะใครครับ
ครับเป็นไงบ้าง feedback
ครับ โอ้ feedback ตอนนี้ก็ดีเลยครับผมดีใจมากเพราะว่า
ครับผม
ตอนนี้ก็มีติดชาร์ตอันดับหนึ่งหลายๆคลื่นนะครับใน
ครับผม
ว้าว
ประเทศใช่ก็ดีใจมากผู้พี่ๆแฟนคลับก็ช่วยกันแล้วก็แฟนเพลงที่เพิ่งจะเข้ามาเพิ่งจะได้มาติดตามผลงานเบนซ์แล้วก็มาริวดีใจมากครับ
ครับผม ดีใจด้วยเบนซ์ปีนี้จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ได้ติดตามกันอีกหรือเปล่าครับนอกจากผลงานที่พูดไป
ครับ ปีนี้นะครับก็ ตอนนี้ที่กำลังจะเปิดกล้องเลยก็คือซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งครับผมเป็นซี
ครับ
อ้าว
รีส์The Happiness The Series ครับเบนซ์เป็นคนเขียนบทเองแล้วก็เล่นเองด้วย
อู้ ครับผม
ใช่
อืม
ครับ ก็เดี๋ยวได้น่าจะเปิดกล้องประมาณ
เก่งมากเก่งมาก
สักกรกฎากันยาอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ
ได้ชมประมาณเมื่อไหร่ฮะ
อะไรนะครับ
จะได้ดูกันประมาณเมื่อไหร่เบน
สักปลายปีไม่ก็ต้นปีหน้าเลยครับ
โอเคต้องติดตามเนาะ
อดใจรอก่อนครับผม
ยังไงให้เบนฝากผลงานคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับมีซิงเกิลนะครับไม่ใช่เพราะใครคู่กับมาริวนะครับผมก็ติดตามดูกันได้เนาะทาง
ฮะ
YouTube แล้วก็ channel ของ True Fantasia ทุกช่องทางนะครับ
ครับ
แล้วก็ มีซีรีส์ครับ AF12 ขอบคุณก้าเกมล่าฝันนะครับผมไปตามดูกันได้แล้วก็ที่ใกล้ถึงนี้ก็ซีรีส์
ดู
The Happiness The Series ครับ
ครับ
สุดท้ายนี่คือคอนเสิร์ตครับผมฝากไว้เลยเพราะว่าบอกเลยว่าปีนี้เนี่ย production แบบเอามาใหม่รูปแบบใหม่จะเต็มแน่นอน
ครับผม
ฮะ
ครับรวมกับคู่จิ้นในตำนานอีกหลายๆคู่ 18 นี้ Thunder Dome ครับ
ครับ
สนุกแน่ครับผมวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับเบนซ์ยังไงขอให้เต็มที่นะฮะคอนเสิร์ตอันนี้แฟนๆรอดูกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับพี่บัวพี่เอกครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายฮะ
อ่ะก็ต้องฝากสำหรับใครที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตฟินๆนะฮะที่ทาง
ครับผม
True Move H นะฮะชวนคุณมากระตุกต่อมจิ้นนะฮะใน True Move H Presents นะครับ AF Virgin Fin Concert นะฮะของทั้ง 4 คู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Mario Benz AF12 นะครับเอมน้ำ AF11 นะฮะ Brightness AF9 นะครับเต๋ากระจา
ครับ
AF8 นะฮะไปจิ้นกันได้เลยนะทุกคนเสาร์ที่
ครับ
18 มิถุนายนนี้ที่ Thunderdome เมืองทองธานีนะฮะซื้อบัตรได้แล้ววันนี้นะครับที่ All Ticket Thailand ที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลยโอ้ตายแล้วซื้อได้ง่ายมากเลยนะฮะ
ครับผม ง่ายง่ายง่าย
อ่ะอย่างที่บอกนะครับพิเศษเลยลูกค้า True Card ลด 15% นะครับเพียงคุณกดดอกจัน878ดอกจัน6106เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับลูกค้า
ครับ
True ลด 10% เพียงคุณกดดอกจัน878ดอกจัน6132เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็1สิทธิ์นะฮะเราจำกัด1สิทธิ์สามารถซื้อสูงสุดได้4ใบนะจ๊ะ
ครับ ครับผมยังไงอย่าช้านะครับ18มิถุนายนนี้คอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วเนาะครับผมอ่ะเราไปต่ออีกหนึ่งเรื่องดีๆดีกว่านะครับเป็นข่าวที่เอามาฝากกันนะครับและนี่คืออีกหนึ่งดาราที่ชื่นชอบการถ่ายภาพนะครับและก็การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับสำหรับคุณอนันดาเอเวอริงแฮมเป็น
ไกลแล้วอ่ะ ครับ
brand ambassador คนล่าสุดนะครับของสมาร์ทโฟนล้ำยุคนะครับนั่นก็คือหัวเว่ย P9 คนรอกันเยอะมากรุ่นนี้เจ๊นะครับรวมไปถึง P9 Plus ด้วย
ตายแล้วก็จะส่งมาให้เรามา
ถ้าลูกค้าฟังอยู่กับพี่แน่ ครั้งแรกในประเทศไทยเจ๋งตรงนี้เจ๊เดี๋ยวฟังดีๆเขาบอกมาพร้อมกับเลนส์กล้องคู่และก็ฟังก์ชันที่หลากหลายนะครับ
<laughs> ตายแล้ว ฮ่า วู้
พัฒนากับผู้ผลิตกล้องภาพชั้นนำระดับโลกอย่างไลกา
ครับ
ไลกานี่ตัวหนึ่งซื้อกันเป็นแสนนะเจ๊
โอ้ยตายแล้วดีเลิศ
นะครับงานนี้หนุ่มอนันดาเนี่ยยกทัพดาราและก็เซเลบริตี้แถวหน้าเมืองไทยที่หลงใหลการถ่ายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอายกมลเนตรคุณภูผาเตชะนรงค์น้องยิปซีคีรตินะครับแล้วก็ช่างภาพมืออาชีพเนี่ย มาร่วมแชร์ประสบการณ์การถ่ายภาพนะครับรวมถึงพระเอกหนุ่มอเล็กธีรเดชเจ๊อาจจะงงว่าหายไปไหนคือบังเอิญติดงานมาไม่ได้ก็เลยฝากเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆมาทักทายแฟนๆหัวเว่ย
อ๋อ
เขามาด้วยภาพนะครับพร้อมประกาศเปิดตัวแคมเปญ World Fi War นะครับแคมเปญออนไลน์ที่มาช่วยโปรโมทจุดเด่นของสมาร์ทโฟนหัวเว่ย P9 แล้วก็ P9 Plus อีกด้วยนะครับซึ่งหนุ่มอนันดาเนี่ยก็ออกปากว่าเทคโนโลยีน่าสนใจมากตอบโจทย์คนรุ่นใหม่จริงๆจะตอบโจทย์ขนาดไหนไปฟังเสียงสัมภาษณ์อนันดาดีกว่า
ต้องฟังนะอนันดาบอกพี่ซิ
เพราะผมเป็นคนชอบถ่ายรูปไงแล้วไอ้เลนส์มันเป็นเลนส์ไลกา
มันใช้ยาก
ซึ่ง มันไม่ได้ใช้ยากขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปหรืออยากได้คุณภาพที่มันโปรจริงๆไอ้ตัวนี้มัน work โอเคเฮ้ยเรามีหลายมุมมองครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าทีมเราจะทำได้ดีนะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะฮะก็เข้ามา check out Worldfie นะฮะเป็นโครงการที่ผมค่อนข้างชอบมากนะสำหรับคนที่เบื่อที่จะถ่ายรูปเซลฟี่รูปตัวเองรูป อาหารรูปอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ลองเข้ามาดูโครงการนี้ได้ครับแล้วก็จะมีการแข่งขัน นะก็คือไม่ซีเรียสหรอกใครแพ้ใครชนะอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่ามันเป็นการถ่ายรูปสวยๆมาแชร์กันนะ
ขอบคุณด้วยสำหรับคำตอบของน้องอนันดาของเราคิดถึงนะไม่ได้เจอตั้งนาน
Love you too
ว่าจะไปเกาะเสม็ดกับอนันดาอีกครั้งหนึ่ง
วิแอบไปด้วยกันมาเหรอ
ไปกันหลายคนไปงานคลื่นวิทยุ ว่า10 ปีที่แล้วอะไปมา
โอ้โหซึ่งตอนนี้เจมไม่ได้อยู่คลื่นแล้วด้วยนะอยู่คลื่นชีวิตแทนตอนนี้
อ่ะคุณผู้ชมวันนี้เราอัปเดตข่าวบันเทิงในช่วงเย็นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะพรุ่งนี้เช้ายังมีฟุตบอลถ่ายทอดสดกันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นไม่เจอกันบันเทิงพลาซ่า
โคปาอเมริกามาแล้วนะ
ใช่แล้ว
นะครับ
แต่มาเจอกันตอนเย็นแบบนี้นะฮะ 17:30 น.นะจ๊ะ
ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้หมดเวลาของโบและก็พี่เอกกี้แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ